นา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 คนคนคน มีเรื่องราวเรียงราย เก็บงำความหมายซ่อนอยู่ ไม่ออกไปค้น ไม่ออกไปดูยิ่งไม่รู้ใหญ่ หากคนมันเคยรู้จัก
ดูเหมือนว่าสำหรับชาวเสียงอีสานนี่ปีปีหนึ่งจะมีเพียงแค่2ฤดูกาลเท่านั้นนะครับนั่นก็คือฤดูกาลเดินสายที่พวกเขาจะตระเวนเปิดการแสดงไปทั่วภาคอีสานส่วนอีกฤดูกาลหนึ่งก็คงจะเป็นฤดูกาลปิดพักวงซึ่งจะเป็นระยะเวลา3เดือนในช่วงหน้าฝนนะครับหลังจากที่แยกย้ายกันกลับไปปฏิบัติภารกิจส่วนตัวแล้วพวกเขาก็จะกลับมารวมกันที่นี่นะครับที่วังนกน้อยหรือว่าอาณาจักรเสียงอีสานที่บ้านเลขที่555บ้านหนองใสตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี ที่นี่จึงเป็นทั้งบ้านพักยามที่ว่างจากการแสดง เป็นเหมือนกับโรงงานอุตสาหกรรมเป็นโรงถ่ายมิวสิกวิดีโอเป็นโรงฝึกซ้อมการแสดง และที่สำคัญที่นี่คงเป็นคล้ายๆกับฐานทัพหรือว่ากองบัญชาการของคาราวานดนตรีคณะนี้ เป็นที่ปักหลักเตรียมตัวเตรียมการฝึกซ้อมก่อนที่ฤดูการเดินสายในฤดูกาลนี้จะเริ่มต้นขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้า ตอนเริ่มต้นนี่บ้านนกน้อยนี่คือเราทำไว้สำหรับเป็นที่อะไรครับ
พื้นที่ตรงนั้นจริงๆแล้วผมจะมีแค่บ้านพัก1 ไร่เท่านั้นนะพอมาทำตรงนี้เสร็จ ทุกอย่างมันก็ค่อยขยับขึ้น เราน่าจะมีโรงซ้อมของเรานะ
ครับ
ก็มีที่พักพาอาศัยของหมอลำหลังหนึ่งของ ผู้ชายหลังหนึ่งของผู้หญิงหลังหนึ่ง
ครับ สมมุติว่าเราเดินสายจบใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วเราจะกลับไปเริ่มต้นกันยังไงฮะ
สิ้นพฤษภาผมจะพักเลย
ครับ
คือจะไม่ยอมรับงานต่อ
ถึงจะมีคนมาต่อก็ไม่ต่อ
ถึงจะมีคนมาจัดจ้างเราก็ขอปฏิเสธตรงนี้
มา ครับ
ความพร้อมไม่มีแล้วฮะ
ถ้าเกิดปฏิทินของวงนี่คือจบที่พฤษภาเดินสาย
จบที่พฤษภาครับ
แล้วไปเริ่มต้นอีกทีเมื่อไหร่
เริ่มต้นคือออกพรรษา
ก็มิถุนากรกฎาสิงหานี่ก็อยู่บ้าน กันยาก็เข้าอุดรแล้ว มาพักอยู่บ้านหนองใสเลย
นี่ถ้าไปมาปีหนึ่งนี่เหมือนกับ ไม่ได้หยุดกันเลย
ก็ไม่ได้หยุดฮะถ้าจะพูดไปแล้วก็ไม่ได้หยุดเลย หลังจากพักวงแล้วก็ กลับบ้าน ประมาณอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์กว่านิดหน่อย แล้วก็เริ่มเข้ามาทยอยกันเข้ามาซ้อมกันแล้ว
คุณแม่เวลาจะเปิดแต่ละปีละปีนี้ความรู้สึกกันเป็นไงครับ งานหนักจะมาอีกแล้วหรือว่าไงฮะ
ก็ มันก็ต้องเป็นงานหนักอยู่แล้วค่ะ เพราะการเตรียมงานเนี่ย เพื่อเราจะให้สิ่งดีๆสำหรับผู้บริโภคคือแฟนเพลงแฟนหมอลำของทีมงานเสียงอีสาน
ถ้าจะว่าหนักก็ผมถือว่าหนักนะครับ แต่เราชอบตรงจุดนี้นะครับ อยู่มานานแล้วก็ชอบตรงจุดนี้ชอบชีวิตศิลปินนะครับ ก็ถือว่าพอใจในจุดนี้
วันนี้ครูเต๋อคะวันนี้ซ้อมเพลงอะไรคะ
เป็นเม็ดเล่รวมของปีที่แล้วครับ
วันนี้มีน้องๆกี่คนคะทีมหนึ่ง
ตอนนี้คือทีมนี้คือ100 กว่าคน
ช่วงซ้อมเนี่ยอยากจะให้แบบว่าถึงวันเปิดวงเร็วๆไหม
อยากเปิดวงเลย มันเบื่อค่ะ มันซ้อมนาน
ๆเราก็ชอบอยู่ในช่วงเปิดวงนี่สิ ทำไมครับมันเป็นยังไง
รู้สึกประทับใจได้ออกไปยืนที่หน้าเวทีให้คนดูเยอะๆนะคะ
ช่วงที่ปิดพักวงครับตอนซ้อมนะฮะช่วงนั้นเรียกว่าเป็นช่วงเคี่ยวที่เราจะต้อง ทำให้ทีมงานเรานี่พร้อมที่สุดในทุกๆแผนกเลยป่ะฮะ
ใช่ครับ
ครับ
เริ่มตั้งแต่เวทีมา2 ชั่วโมงต้องเสร็จ แล้วรื้อ1 ชั่วโมงต้องเสร็จ
ครับ
อย่างชุดของหางเครื่องเนี่ยเราต้องเตรียมไว้ เพราะตัวนี้คือตัวสำคัญ เป็น ตัวชูโรง
เราต้องทำทั้งหมดกี่ชุดนะครับ
ถ้ามันดูหน้าเวทีถ้ามันหรูอลังการอย่างนี้ผมเมนต้องไปสายเพิ่มอีกเป็นเพลงรวมเซตเดียวเลย
ประมาณ
120
ระบบเสียง ตรงนี้ต้องให้พร้อม
คนละสองครับเอาคนละสองครับเอาอันเดียว
คืนนี้อาจจะเรียกได้ว่าเป็นคืนวันศุกร์ดิบก็ได้นะครับเพราะว่าวันนี้จะเป็นการซ้อมครั้งสุดท้ายแล้วเพราะฉะนั้นทุกอย่างจึงต้องดูเหมือนจริงหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นร้องเล่นเต้นหรือว่าแต่งตัวเหมือนจริงจะมีการจับเวลาตามเวลาแสดงจริงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นทุกแผนกต้องพร้อมนะครับสำหรับฤดูการเดินสายที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้า
ลุกขึ้นลูกจ๋าลุกเตรียมพร้อมเลยเตรียมพร้อมเลย
หมอลำเสียงอีสานสนุกสนานหมู่เฮาเจ้าคอย หมอลำเสียงอีสานสนุกสนานหมู่เฮาเจ้าคอย แววหวานบ่อย
ไม่ใหญ่นกน้อยมาแล้วน้อแฟน สนุก สุดแสนเสียงพินเสียงแคนอีสานบ้านเฮา
แค่เพียงสมมุติว่าหยุดคบกัน ใจฉัน ก็สั่นเหมือนคนเป็นไข้
พ่อแล้วครับพ่อแล้วครับพี่น้องครับ
ไม่จบไม่จบไม่จบ เดี๋ยวพ่อชาลีจะเบรกเอง
ประมาณเก้าหลังครับ จังไป
ได้
สีนะเบรกไปก็
ดนตรีเข้าใจแล้วครับ
เวลาเขาซ้อมกันพ่อหลอดเหมือนว่าคล้ายๆจะต้องยืนดูในทุกแผนกเลยอย่างเช่นว่าตลกเหมือนว่าต้องยืนเช็คเรียกว่ายืนเช็คมุกเลยว่าขำไม่ขำอย่างเงี้ยใช่ไหม
เก็บตกมั้ง เก็บตกเก็บรายละเอียด ตรงไหนมันน่าพูดมั่งตรงไหนพูดแล้วไม่ขำก็ตรงนี้ไม่ขำนะตัดออกนะ หามุกใหม่มาใส่หาคำพูดใหม่มาเข้าอย่างนี้
เริ่มเก็บของกันแล้วเหรอคะ เตรียมอะไรไปบ้างคะ
สบู่ยาสีฟัน
นี่เราต้องนั่งประจำตลอด8 เดือนเลยหรือเปล่าฮะ
ตลอด
ตอนนี้ทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับแล้วทุกคนก็เข้าประจำที่เรียบร้อยแล้ว และทันทีที่ล้อหมุน ทันทีที่ขบวนรถเคลื่อนตัวออกจากวังนกน้อยนั่นก็หมายความว่าวัฏจักรของการเดินทางไกลอันยาวนานก็จะเริ่มต้นขึ้นอีกครั้งหนึ่งกับการรอนแรมเพื่อไปเปิดการแสดงเกือบทั่วภูมิภาคของประเทศ พวกเขาจะทิ้งวังนกน้อยไว้เบื้องหลังนะครับ และจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งในอีก8 เดือนข้างหน้า
คุณอาครับตอนนี้คุณอาจะต้องดูแลคอยดูแลในเรื่องอะไรบ้างฮะ
วันนี้ก็น่าจะลงตัวแล้วนะฮะหมายถึงด้านหลังทางคุณน้องน้อยก็รับผิดชอบไปแล้ว
แม่คะ วันนี้เป็นวันเปิดวงวันแรกนี่แม่มีความรู้สึกว่าวงพร้อมแค่ไหนคะ
ก็พร้อมอ่ะ
ระดับที่แม่รู้สึกว่าพอใจยังคะ
ตอนนี้ก็คงยังค่ะ เพราะทุกอย่างก็คงจะลงตัวขนาดนั้นก็คงจะยังเพราะเอ๋ก็ยังตื่นเต้นมาก และลูกๆก็คงจะตื่นเต้นมาก
เสียงร้องมาเจ้าคงสุขใจ
ตามอะไรนะ ตามจ้านี่ก็มู
บ้านพักเสียงอีสาน บ้านเลขที่5 5 5 บ้านหนองใสตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีพบและสัมผัสกับผลงานการแสดงด้านหน้าเวทีของทีมงานเสียงอีสานได้ณโอกาสนี้เชิญครับ
และหลังจากที่ผ่านการซ้อมมาตลอด 3 เดือนเต็ม ตอนนี้ทีมงานเสียงอีสานได้พร้อมแล้วนะครับสำหรับการแสดงในคืนแรก เพื่อเริ่มต้นฤดูกาลการเดินสายในปีนี้ครับ
หมอลำเสียงอีสานสนุกสนานหมู่เฮาเจ้าคอย หมอลำเสียงอีสานสนุกสนานหมู่เฮาเจ้าคอย แววหวานบ่อยบ่อย
ไม่ใหญ่นกน้อยมาแล้วเนาะแฟน สนุก สุดแสนเสียงพินเสียงแคนอีสานบ้านเฮา
พร้อมทีมงานครบครันสร้างสีสันเกินคำบรรยาย
เสียงอีสานยุคใหม่ประทับใจแฟนเพลงทุกคน
จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการแสดงในคืนวันแรก ตอนนี้บรรดาแฟนเพลงของวงเสียงอีสานต่างก็กำลังทยอยกันกลับบ้าน หลังจากที่นั่งรับชมความสุขมาอย่างยาวนานตลอด 9 ชั่วโมงเต็ม ถ้าหากว่าเปรียบเป็นการเดินทาง วันนี้ก็คงจะเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นนะครับ สำหรับเส้นทางการเดินทางของคณะหมอลำที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสาน ที่จะต้องเดินทางออกไปอีกยาวไกล ตลอด 9 เดือนเต็มสำหรับฤดูการเดินสายในปีนี้
นานา นาคนคนคน